สวัสดีครับพวกผม Narong Channel กับสปอร์ตดราม่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาติดตามสถานการณ์ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผม ผมจะพาทุกคนมาส่องอันดับโลกของทีมชาติไทยและทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ก่อนที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะดวลกันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับกลุ่ม C ในนัดที่ สาม และ สี่ นะครับ ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สำหรับอันดับโลกของช้างศึกนะครับ ทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมของมาซาทาดะอิชิอินะครับ ก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นนะครับ อันดับโลกของทีมชาติไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านั้นนะอันดับโลกของทีมชาติไทยก็อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับทุกคนหลังจากที่ได้คะแนนเพิ่มนะครับ ก็ขณะที่ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ อันดับโลกเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ของโลกนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก ถือว่าอันดับโลกของเกาหลีใต้เนี่ยดีกว่าเราเยอะห่างกันด้วยนะครับทุกคนณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ฟูลทีมนะครับ ยี่สิบสาม คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมสู้เกาหลีใต้อย่างเต็มที่ ก็ทางวีรเทพนะครับ ก็ลั่นสามวาทะเด็ดนะครับ ปลุกใจทีมชาติไทย หลังจากที่ฟูลทีม ยี่สิบสาม คน พร้อมสู้กับเกาหลีใต้คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ ที่สนามฝึกซ้อมโกยางประเทศเกาหลีใต้นั่นเองฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ ก็จะลงซ้อมต่อเนื่องเป็นวันที่สอง เพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับ ทุกคนก็ สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับ ทางมาซาทาดะอิชิอินะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ได้นำลูกทีมฝึกซ้อม ครบ ยี่สิบสาม คนนะครับ หลังจากที่เอเลียนลอเลาะนะครับ นิโคลัส มิเกสัน แล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับ ตามมาสมทบนะครับ โดยการฝึกซ้อมเนี่ยจะเน้นไปในการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็น ซึ่งอุณหภูมิจะอยู่ที่ ห้า องศาเซลเซียสนะครับ โอ้โห การฝึกซ้อมเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามสิบ นาทีนะครับทุกคน หลังจากการฝึกซ้อมนะครับ วีระเทพป้อมพันธ์นะครับ กองกลางของทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้กล่าวว่าวันนี้ผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสาม คนของทีมได้มาฝึกซ้อมร่วมกันแล้ว ถือว่าเรามีความพร้อมที่จะเจอกับเกาหลีใต้ ทีมเกาหลีใต้มีการเปลี่ยนโค้ชแต่เราก็ได้วิเคราะห์วิธีการของเขาทั้งชุดใหญ่และ ยู ยี่สิบสาม เพราะโค้ชคนใหม่มาจาก ยู ยี่สิบสาม แน่นอนว่ามีความแตกต่างหลายจุดจากโค้ชคนเก่า เราได้ดูวิธีการหลายๆเกมไม่ว่าจะเป็นแท็กติกหรือลูกตั้งเตะเราวิเคราะห์และหาวิธีรับมือ ก่อนหน้านี้ทีมของเรายังไม่ได้ซ้อมแบบฟูลทีมเนื่องจากมีนักเตะเข้ามาไม่ครบ แต่เราก็ได้มีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีทั้งเกมรับและเกมรุก ส่วนตัวและเพื่อนๆร่วมทีมเราไม่ได้กลัวเกาหลีใต้ พวกเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นทีมที่มีแรงกิ้งดีกว่าเราค่อนข้างเยอะ เราไม่มีอะไรจะเสีย เราจะทำให้เต็มที่และสู้เพื่อเก็บแต้มกลับบ้านเราให้ได้ หลังการฝึกซ้อมนะครับ สารัชอยู่เย็นนะก็ได้กล่าวว่าทุกคนปรับสภาพได้ดีขึ้นครับ อากาศค่อนข้างหนาว ทุกคนมีเป้าหมายทำผลงานให้ดี ตอนนี้คิดว่าน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิชิอิเน้นภาพรวมวินัยในเกมที่จะต้องเจอเกาหลีใต้ โดยเฉพาะเกมรุกของเกาหลีที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง พวกเราพยายามเน้นเกมรับ แล้วก็มีวินัยในตำแหน่งให้ดีที่สุด เจอเกาหลีใต้ในบ้านไม่กังวล เราอยากทำผลงานให้ดีที่สุด ทุกคนที่มา ยี่สิบสาม คน พยายามตั้งเป้า พยายามเก็บคะแนนให้ได้ นี่นะครับเป็นทางสารัชอยู่เย็นนะครับ ได้ปลุกใจเพื่อนในทีมนะครับทุกคน หลังจากนั้นครับ แบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ ก็ได้ออกมาเปิดใจครับ หลังจากที่ซ้อมในยกแรกนะครับ โดยทางแบงค์นะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ เจ้าแบงค์บอกว่าวันนี้เหมือนมาฟื้นฟูร่างกายเฉยๆครับ เป็นวันแรกที่เดินทางมากับทีมเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว เราก็ต้องมั่นใจในทีมของเรา หวังว่าจะมีแต้มกลับบ้านมาด้วย สำหรับผมอากาศไม่ค่อยมีผล เพราะอยู่ที่เบลเยียมก็ประมาณนี้อยู่แล้ว แต่เพื่อนร่วมทีมก็หนาวครับ อาจจะต้องวอร์มนานและเข้มข้นขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายพร้อมมากขึ้น นี่ครับทุกคนครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับสภาพอากาศเนี่ย ทำทำอะไรของเจ้าแบงค์ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเบลเยียมก็อากาศก็หนาวอยู่แล้วนะครับทุกคน สำหรับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับก็ น่าจะมีดาวดังทีมชาติเกาหลีใต้นะครับรายแรกนะครับที่ได้ทำการถอนตัวจากทีมไปแล้วนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บ ก่อนเจอทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับก็ ถือว่าเข้าทางทีมชาติไทยนะครับล่าสุดนะครับก็ทางคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับอดีตดาวยิงของทีมชาติไทยนะ ได้มาเผยจุดอ่อนนะครับจุดแข็งน่ะ ของทีมเกาหลีใต้นะครับก็ได้กล่าวว่าซอนฮึงมินนะครับคือคนที่ต้องระวังเพราะเป็นคนเปลี่ยนจังหวะการเล่นได้ดีแล้วนักเตะไทยตามไม่ทันนะครับในจังหวะแบบนี้หลายครั้ง แต่เกาหลีใต้ก็มีจุดอ่อนนะครับตรงเซนเตอร์อย่าง คิมมินแจนะครับที่ฟอร์มปีนี้ค่อนข้างเชื่องช้านะครับในเอเชียนคัพมีปัญหาพอสมควร ต้องใช้เมสซี่เจนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ จี้เข้าหาไวๆนะครับเพราะเขาจะคิดไม่ทันแต่ถ้าช้าก็จะเสียท่าเพราะคิมมินแจ ดักทางได้ดี คิดว่าเกมนี้ไทยจะยิงได้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นทางอดีตดาวดังทีมชาติไทยนะครับคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับได้ มาให้คำแนะนำนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่มาเล่าให้กับแฟนกีฬาได้ฟังกันนะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจช้างศึกของเราด้วยนะครับ โอเคครับ ส่วนแฟนกีฬามีความคิดเห็นยังไงนะครับก็เม้นต์กันได้เลยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel กับ Sport Drama ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับ